ความรวยไม่ได้เป็นศัตรูกับความดี และการสะสมความมั่งคั่งมั่งมีของเราเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นทางที่ขวางกั้นการเจริญทางธรรมนะครับ คลิปเนี่ยผมอยากจะพูดถึงคนที่ยังไม่ได้รวยเป็นหลัก เพราะว่าคนที่ยังไม่ได้รวยเนี่ย มักจะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อความร่ำรวย โดยเฉพาะคนที่ ไม่ได้รวยและ ทำบุญ เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคืออยากให้ทุกคนมีเงิน สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีนัยยะเกี่ยวโยงกับการทำบุญด้วยการบริจาคทานครับ การทำบุญด้วยการให้ทานเนี่ยไม่ใช่บุญที่สูงที่สุด และก็ไม่ใช่บุญที่ทำง่ายที่สุด เวลาเราพูดถึงการทำบุญน่ะ เราจะนึกถึงการเอาเงินไปให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งแรกถูกไหมครับ นั่นคือเราถูกปลูกฝังมาแบบผิดๆ เคยมีคนถามพระว่าเศรษฐีคนนั้นรวยเพราะอะไร ก็จะมีการตอบว่าบุพกรรมในอดีตชาติ คือเขาบริจาคทานนู่นนี่นั่นใช่ไหม ส่งผลให้เขาร่ำรวยในชาตินี้ ก็นำมาสู่การที่เชื่อมโยงว่าคุณก็บริจาคในชาตินี้สิ ชาติหน้าคุณจะได้ร่ำรวย ถามว่าคุณบริจาคชาติเนี่ย ชาติหน้าคุณจะรู้ไหมว่าคุณเคยลำบากมาก่อน คุณจะรู้ถึงคุณค่าของความร่ำรวยของคุณหรือเปล่า คุณจะรู้ถึงแบบบุญกุศลที่ฉันทำมาหรือเปล่า คุณจะซาบซึ้งหรือเปล่า ทำไมผมอยากพูดเรื่องนี้ เพราะถ้าคุณจดจำการบริจาคเงินของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ การทำทานซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ แต่ใจคุณอาจจะไม่ได้ดีพอในการจดจำสิ่งนั้นน่ะ เวลาตายไปแล้วอ่ะ คุณจะหาบุญของคุณไม่เจอ คุณต้องโฟกัสบุญใหม่ คุณต้องใส่ คำว่าบุญเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณแบบใหม่ สิ่งที่ผมจะบอกคือบุญมันทำง่ายมาก สิ่งที่ทำง่ายกว่าการบริจาคทานมากๆ คืออยู่ที่ใจของคุณ บุญเนี่ย คุณทำได้ทุกวันเลยด้วยการถือศีล ศีลห้าครับ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักเล็กขโมยน้อย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุรา และกุศลกรรมบททั้ง10ประการ ที่แบ่งแยกย่อยเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กายกรรมคือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม วจีกรรมคือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดคำหยาบ มโนกรรมคือไม่คิดประทุษร้ายต่อคนอื่น ไม่คิดอยากได้ของคนอื่น คือไม่โลภ คำว่าไม่โลภอยากได้ของคนอื่นเนี่ย มันหมายถึงสิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลกับตัวคุณ คือถ้าเกิดคุณเอาของไปขายเนี่ย เพื่ออยากได้เงินน่ะ มันไม่ใช่ความโลภ มันคนละอย่างกัน หรือคุณทำมาหากินแล้วคุณได้เงินมาเนี่ย มันไม่ใช่ความโลภ ความโลภคือสิ่งที่คุณต้องการโดยที่คุณไม่จำเป็นและคุณไม่มี คุณไม่ควรที่จะมี และคุณอยากได้มัน อันนั้นคือความโลภ นอกจากความโลภสิ่งสุดท้ายก็คือต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องที่ถูกที่ควร คือแบบเห็นว่าการทำชั่วคือได้ชั่ว การทำชั่วคือชั่ว การทำดีคือดีอ่ะ คุณจะต้องไม่มีอคติในหัวไปปกป้องสิ่งที่คุณรักหรือหวงแหนอ่ะ เข้าใจไหมเช่นคุณชอบนักการเมืองคนนี้มาก และนักการเมืองคนนี้ทำชั่ว แล้วคุณก็เอาหัวอคติของคุณมาปกป้องเขาว่า เขาทำดีแล้ว แต่จริงเขาทำชั่ว อย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณมีสัมมาทิฏฐิคุณก็ได้บุญแล้ว คุณแค่ระลึกว่าฉันมีสัมมาทิฏฐิคุณก็ได้บุญแล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แค่นี้เองครับ 19 อย่าง 19 อย่างซึ่งมันมีข้อซ้ำๆกันด้วย คุณก็ลองดู อันนี้คือบุญที่คุณทำได้ทุกวัน และบุญที่คุณควรจะระลึกถึงให้มากที่สุด คนที่ตายไปแล้วที่ระลึกถึงบุญจากการบริจาคทานได้อยู่สวรรค์ชั้นที่1ที่2แค่นั้นเองนะครับ สร้างวัดใหญ่โตเนี่ยได้อยู่แค่ชั้นที่2นะ แต่ถ้าเกิดคุณระลึกถึงบุญที่คุณทำไอ้พวกที่ผมพูดไปเนี่ย แล้วคุณระลึกถึงจริงๆอ่ะ คุณได้ไปนู่นเลยนะ ขึ้นชั้น3ขึ้นชั้น4ไปเลยอ่ะ หรือไม่ก็ทำให้คุณได้เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ ที่มีชีวิตที่ดี สิ่งสำคัญเลยคุณต้องรักตัวเองครับ การที่คุณสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา มีเงินเก็บเยอะๆ มันไม่ได้ผิดเลย คุณต้องรักตัวเองและรักครอบครัวของคุณให้มากๆ การบริจาคทานเนี่ยทำที่ตัวคุณไม่ลำบาก การบริจาคทานที่คุณเองไม่พร้อมอ่ะ มันเหมือนการที่คุณกินข้าวแล้วก็จกคออ้วกอ่ะ กินแล้วก็ล้วงคอให้อ้วกออกมา ถามว่าร่างกายคุณได้สารอาหารหรือเปล่า มีแต่จะทรุดลงทรุดลง เจ็บป่วยแล้วก็ตาย แต่การที่คุณบริจาคทานเมื่อคุณพร้อมอ่ะ คุณรวยแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณรวยแล้ว และคุณให้ได้โดยที่คุณไม่เดือดร้อน ครอบครัวคุณไม่เดือดร้อน มันไม่เหมือนคุณกินแล้วคุณก็ย่อยแล้วก็ขี้ออกมา เข้าใจไหม คุณก็เอาออกมาเหมือนกัน แต่คุณสุขภาพดี คุณเจริญรุ่งเรือง ให้คิดแบบนี้ครับ อย่ากินแล้วล้วงคออ้วก ให้กินย่อยแล้วก็ขี้ออกมา แล้วถามว่า เอ้า ฉันอยากจะรวย เพราะว่าพระบอกว่าบริจาคทานแล้วจะรวย คุณรวยชาติหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเก็บเงินอ่ะ คุณรวยชาตินี้ ต้องคิดตรงนี้ดีๆ ถ้าเกิดคุณอยากจะรวยชาตินี้ คุณต้องเก็บเงิน ต้องหาเงิน ไม่ใช่บริจาคออกไป การที่คุณจับจ่ายใช้สอยอะครับ คุณไปซื้อข้าวในตลาดกินน่ะ การที่คุณดูแลตัวเองให้มีความสุขอะ คุณก็สร้างอาชีพให้คนอื่น มันไม่ต่างจากการบริจาคนะครับ คุณส่งเสริมให้คนอื่นเขามีกินมีใช้เหมือนกัน คุณส่งเสริมให้คนที่ยากไร้ที่เขาทำมาหากินเอาของออกมาขายอ่ะได้ลืมตาอ้าปากมีอาชีพต่อไปอ่ะ คุณก็ทำบุญทำกุศลตรงนั้นเหมือนกัน เมื่อคุณมีความคิดที่ถูกที่ควรอ่ะ มันเป็นสัมมาทิฏฐิ การที่คุณอยากจะบริจาคอยากบริจาค มันเป็นเพราะว่าคุณอยากทำบุญใช่ไหม พระก็เลยอยากสร้างนู่นสร้างนี่ให้คุณได้ทำบุญ ทนุบำรุงศาสนา แต่จริงๆแล้วมันเป็นทนุบำรุงวัตถุ ถ้าคุณเน้นฝึกจิตฝึกใจ พระเองก็จะสร้างน้อยลง กิจของสงฆ์คือเข้าไปศึกษาธรรมเพื่อพัฒนาจิตยกระดับจิตตัวเอง วัดที่มีการสร้างเยอะๆ คุณคิดว่าพระมีเวลาฝึกจิตฝึกใจตัวเองกี่ชั่วโมงต่อวัน ตัวคุณเองหรือเปล่าที่ทำให้ศาสนาเสื่อมลง ถ้าคุณดีศาสนาที่คุณรักก็จะดีตามไปด้วย พุทธที่ดีอ่ะมันไม่ใช่เทวรูป มันไม่ใช่พระพุทธรูป มันไม่ใช่อุโบสถ พุทธที่ดีมันอยู่ที่ใจของคน พุทธที่ดีมันอยู่ที่ว่าคุณตายแล้วคุณไปไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องทางโลกถ้าใช้ชีวิตอยู่ทางโลก ก็ต้องเอาตัวเองให้ดีเหมือนกัน พร้อมๆกันกับเรื่องทางใจ เตรียมตัวตาย ถ้าคุณนึกถึงแต่เงินที่บริจาค และอยากได้บุญ จิตของคุณจะไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต แต่ถ้าเกิดคุณนึกถึงบุญกุศลทางใจที่คุณทำ คุณไปภพภูมิที่ดีแน่นอนครับ เราใช้ชีวิตเราก็ต้องมีความสุขครับ การพิจารณาธรรมไม่ได้อยู่กับความทุกข์อย่างเดียวหรอก ถ้าคุณคิดว่าชีวิตคุณมันทุกข์มามากแล้วอะ ลองหาความสุขให้ตัวเองบ้าง คุณอาจจะเข้าใจธรรมะมากขึ้นก็ได้